ใช่ แต่เลือกที่มันเป็นอันนี้หน่อย
อ๋อ
พรีเมียมหน่อยก็ได้พี่ก๊อฟมันจะได้แบบ
ได้นึงนะ
แอร์มันจะอันเนี้ย เดี๋ยวมันแพ้กลิ่นแอร์
ว่าเอเทียม
อุ้ยเรียกเลยเหรอ
ไม่จะลองดูก่อน อย่ามาเรียก เอเทียมไป เกมมี่
กินข้าวอยู่ค่ะก็เลยยังไม่ได้ทาปาก อิ่มแล้วทุกคนโอเค
ตึกแกมมี่
GMM กับมิเพสตั้งไปเลย
เกมมี่เพส แพตตินัม245 บาทแล้ว
โอเคไม่มีปัญหา
ไม่ได้
แค่นี้ก็พร้อมไปแล้วทุกคน
ได้อยู่ได้อยู่ก็อย่าท่าปากกัน
ตอนนี้พี่ก๊อฟเรียกอันนี้ไปให้หนูเถอะ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวเรารถเราค่อยเรียกเราเดี๋ยวให้มันมาส่ง เราไม่ได้รีบเรายังไม่ได้ใช้
คลีนซิ่งกันนะ
เราใช้หลังจากอันนู้น
เดี๋ยวหันกล้องไปทางนู้นกัน
อ่ะ
ทุกคนขอจอเข้าใจให้หน่อย
เราใส่เสื้อก่อนค่ะทุกคนใส่เสื้อใส่กางเกงก่อน
ราศีเจ้าสาวจับโอเค
เอาสีเจ้าสาวเหรอ
มีอะไรติดที่ขนตาขาวๆอ๋อเป็นอันนี้ค่ะกาว
กาวค่ะกาว
เดี๋ยวมันก็แห้งเอง
เดี๋ยวมันไปเองค่ะ
กาวติดแสดงว่าไม่เคยติดขนตาสิเนี่ยไม่รู้ โอ้ย FC ฉันแต่ละคน
ไม่ดูสิ จริง
เอาไม่เอาพี่ออกก่อนเหรอมันจะใส่ยังไง
ไม่ได้ใส่ได้มาลองดูก่อน
เดี๋ยวพังนะแล้ววันนี้ฉันต้องไปเจอหนุ่มๆด้วย
เราจะว่าออกก่อนดีกว่า
ได้เหรอก็กว้างอยู่นะ
มันก็กว้างอยู่นะ
มาดูอ่ะได้ไหมไม่ได้เราพี่ก๊อฟอย่าเลย
ไม่ได้หรอ
มันไม่ได้เสียอะไรเยอะนี่ไม่ได้เสียทรงหรอก
เดี๋ยวแม่ ใช่
นิดเดียว
โอเคอ่ะ เดี๋ยว
ทำงานง่ายเป็นงานยากแล้วพี่ก๊อฟ
แทนที่จะมาให้มันเสร็จเร็วๆ
เนี่ยถามป้าโอ๊ตซิว่าแกทำผมอ่ะแกทำยังไงให้ข้างหลังอ่ะมันฟึบลงมาปิดไอ้นี่บ้างได้ไหม
แต่ว่ามันต้องทำจากหัวสิก็หัวนะมันหัวเล็กกว่าของอาจารย์เปล่า ทุกคนรอก่อนนะคะ
แกทำแกไม่เคยปิดท้ายทอยให้เลย
อุ้ย หลายพันคนมาก ทุกคนรอแป๊บนึงนะคะ เอาใส่เพลงเลยแล้วก็ไปนั่ง
เดี๋ยวเอาเพลงมาเดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ก่อน ไม่เคยปิดท้ายทอยให้เลย
เดี๋ยวก็เอาระเบิดไปลงถังไก่เลย
เดี๋ยวเลยนะ
เดี๋ยว
ทำทุกอย่างเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวก็ระเบิดไปลงถังไก่เลยดิ
แล้วระเบิดไปลงถังขี้
ว้าย ทุกคนสวัสดีจ้ากดทุเรียนให้หน่อย
กดทุเรียนอะไรล่ะ
ทุกคน
ซิปอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง
ซิปอยู่ข้างหลังจ้าอุ๊ยทำเหมือนไม่เคยใส่กางเกง แล้วว่าคนอื่นเขาไม่เคยติดขนตา ทุกคนรอแป๊บนึง สวัสดี 3,000 คนครับ พอมันไม่มีตะกร้าเนี่ยคนดูเต็มเลยเนาะ
ดูทำหาเลยครับ เวลามีตะกร้านี่ไม่มาดูเวลาไม่มีนี่เข้ามากันใหญ่มาดูทำหาเลยกัน
<laughs> อยากเห็นค่ะเห็นอะไรคะ
ไม่ต้องมาเห็นหรอก
ไม่ต้องมาหงไปเห็นอะไรของเขาหรอกค่ะ
จะไม่มีอะไรให้พวกหล่อนดูหรอก
จอยเกนซิส thank you very much FC พี่ก๊อฟขอบคุณค่ะเพื่อนนะชุดค่ะไม่ต้องดูหรอกค่ะชุดเชิญก็ชุดเดิมละค่ะ ไม่ได้มีชุดใหม่ชุดเก่าชุดอะไรหรอกค่ะเอาตามไปนั่ง
อ่านรถรู้สึก
เอาแต่อุ้ย ใส่เกงแล้วเหรอ เอาแล้วคนเนี้ยเอาไปนั่ง
โอเคพอแค่นี้พอ ไม่ต้องมา
ต้องไปดูมาหามาชมมาว่ามาอะไรเขาหรอก
ไม่ได้อยากให้พวกหล่อนดู
ดูมาหามาชมมาว่ามาอะไรเขาหรอก
ไม่ได้อยากให้พวกหล่อนดู ไม่ต้องมา
ต้องไปดูมาหามาชมมาว่ามาอะไรเขาหรอก
ไม่ได้อยากให้พวกหล่อนดู ไม่ได้อยากให้พวกหล่อนดู ไม่ได้อยากให้พวกหล่อนดู
อุ้ยสีแดง
แรงฤทธิ์แต่สวยสีแดงนี้สวย
สีแดงแรงฤทธิ์พิชิตแมลงสาบ สีแดง
หัดเอาชุดเก่าชุดอะไรมาใส่บ้างไม่ใช่เอาแต่
สีแดงตูดขาดแมลงสาบเข้าตูด
ไม่ใช่เอาแต่ชุดนู่นชุดนี้ชุดอะไรมาเนี่ยแขนอย่างนี้เลยไปนู่นอ่ะ
สีแดงแรงฤทธิ์ไม่รู้มีหรือเปล่า
ก็ไม่ก็เอาสีนี้ไปก็ได้ ถ้าไม่มีอ่ะ
สีแดงแรงฤทธิ์พิชิตแมลงสาบ สีแดงตูดขาดแมลงสาบเข้าตูด
เนี่ยพูดอย่างนี้เดี๋ยวช่องเยอะก็บินอีก
โอ้ยฉันต้องทำงาน2-3 รอบเนาะ
ข้างหลังอะปิดให้มันแน่นๆหน่อยผู้ชายเขาจะรู้ว่าใส่วิก
โอ้ยเขาดูไม่ออกเลยมั้ง
ปิด ปิดให้มันดู ฉันใส่วิกเหมือนไม่ได้ใส่นะ
ปิดให้มันดูธรรมะทแมงหน่อย ปิดให้มันดูธรรมะทแมงให้มันเหมือนผู้หญิงหน่อย
ไม่ขากลับค่ะขากลับอาจจะนั่งวิน
ขากลับอาจจะนั่งวิน
ขาไปอ่ะไม่นั่งหรอก
ขาไปนั่งวินยังไงคะที่ฉันอยากรู้ ขาไปนั่งวินไม่ได้หรอกค่ะคุณผู้ชมก็ต้องตื่นสักนิดนึงนะคะ อ๋อแต่เราเคยนั่งวินมาแล้วค่ะเพราะว่าไฟไหม้ เหตุด่วนเหตุร้ายค่ะ
จบ เป็นผู้หญิงมีแก้มเบาๆ
ฮะเอาดีๆ ไม่เบานะ
Beautiful Beautiful girl
Beautiful boy Beautiful boy ค่ะ จะได้ไม่ต้องทักออกเลยค่ะ Beautiful boy Beauty boy ค่ะ ที่เขาไม่สวยนะ
สวยไม่มากแต่ถ้ายากเยอะ ไม่เชื่อไปถามประกรณ์ดู
โอ้ย ประกอบบอกตีลังกาด้วย คนสักหล่อแทะ ประกรณ์สักหล่อแทะ ที่ถึงฟอร์ดจังเลยอ่ะฟอร์ดไม่มาไม่อยากมาแต่งเลยอ่ะ ถึงน้องฟอร์ดอ่ะฟอร์ดไม่มาไม่อยากมาแต่งเลย
มีแต่คนคอมเมนต์ถึงนางงามจันทบุรีบ้านฉัน ยังไงเนี่ยโอ้ยปีนี้ จะสู้เขาได้ไหมลูก
หลังชนฝาไปลูกซุ่มแล้วก็หลังชนฝาไปเลยลูก
สนใจทักแชทนะคะ
<laughs> เอาอีกแล้วล่ะคะ เราคุณขาไม่ต้องทักแชทค่ะซื้อเลยค่ะ กดตะกร้าเลยค่ะ สวัสดี 1,800 ท่านจ้า ตอนเขาขายของก็ไม่เข้ามาเนาะ สวัสดีจ้า
ลิปอะไรก็ไม่รู้เวลาล้างออกโคตรยากเลย
สวัสดีจ้า
มัน ราคาของไม่แพง
ใช่ซื้อที่เดียวกับเจ๊จ้อ
ลิปมือสองวัดสวนแก้วค่ะ
<laughs> ซื้อที่เดียวกับเจ๊จ้อค่ะ
ลิปที่เห็นเป็นลิปมือสองจากวัดสวนแก้วค่ะ
ไม่เห็นเจ๊จ้อไปยืนเรื่องอยู่เนาะเราก็นึกว่ามันต้องดี เพราะแกชอบทางอะ เราก็ไม่รู้เราก็ ซื้อมาทาให้พี่แพรรี่ดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
นี่ไงวันที่30
สรุป
ก็นี่ไงที่บอกเราอะคริลิก
อ๋อที่บ้านอะเนาะ 30ที่เจอกันที่จันทบุรีค่ะ
เจ๊จ้อชอบส่งคลิปอะไรมาให้ดูก็ไม่รู้
จะต้องเขาส่งคลิปป่ะวะ
เออ
ฉันหล่ำตุ่มอ่ะ
เนี่ยอะไรก็ไม่รู้
ฉันหล่ำตุ่มส่งคลิปนี้เปล่าอาจารย์ที่ใส่หัวหมาเปล่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ชอบส่งคลิปอะไรมาให้ดูก็ไม่รู้เจ๊จ้อ
เดือยหมู ช่วยด้วยมันคือเดือยหมูอ่ะ
เยอะมาก
เจ้าอ่ะน่ากลัว เดี๋ยวถ้าชอบส่งเดือยหมูมา เหนื่อยใจกับเจ๊จ้ออะไรก็ไม่รู้
มีคนทักแล้วผักติดฟันขอบคุณค่ะแป๊บนึงนะคะ
เจ๊จ้อชอบส่งเดือยหมูมา ชอบอะไรอย่างเงี้ยเจ๊จ้อเป็นอะไรที่แบบ มันอาจารย์เอาใส่ชู่ใช่ไหมคะ
ลำตุ่มมาก
เออจริง หล่ำตุ่มมากเจ๊จ้อ ไม่สวยชอบทำตัวหล่ำตุ่ม ชอบทำตัวหล่ำตุ่มอ่ะเจ๊จ้อ
เดี๋ยวดูพี่กลับไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวดิฉันไปเอา
เอาอะไรคะ
อะไรมันติดฟันไม่รู้
โอเค
ลำตุ่มที่สุด
สวัสดีค่ะทุกท่าน รอแป๊บนึงนะคะ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน เดี๋ยวรอพี่แพรรี่แป๊บนึงนะ